มารีวิวเวฟร้อยสิบไอคันหนึ่งสภาพแบบทั่วไปแหละ แต่ว่าคันนี้รายละเอียด detail มันได้เลยอยากรีวิวอ่ะมาดูกันครับตัวรถ เวฟร้อยสิบไอปี สองพัน ประมาณ สิบเจ็ด นะ แล้วก็สีแดงฉ่ำๆเลยรถคันนี้แบบรถแบบรถเก็บนะครับ แล้วก็เจ้าของก็อยากจะเอามาจัดสภาพให้มันดูแบบ in trend ทันสมัยแล้วก็เน้นๆอะไรนิดนึง มาดูอย่างแรกเลยครับตัวล้อ ล้อตัวนี้จะเป็นล้อ Excel นะ แล้วก็ก้านล้อเนี่ยเป็นสแตนเลสนะครับ หมุดแดง นะ แล้วก็ไล่บูท แกนล้อนะน็อตหัวเฟือง แล้วก็นี่ฮะ ขาปั๊มเนี่ยเป็น ซี เอ็น ซี นะครับ แล้วก็มาดูด้านนี้ ด้านนี้ไม่มีอะไรนะแล้วก็มีแค่ตัวนี้ นี่นะ Excel โลโก้เหลืองนะครับ ประมาณนี้ ไอ้นี้เนี่ยเปลี่ยนกระบอกโช้คใหม่ เบิกแท้ศูนย์นะครับแล้วก็โหลดหน้าเนี่ยเป็นตัวเซ็ตโช้คอย่างดีเลย เดี๋ยวผมจะเอารถลงให้ดู เนี่ยขยับมาตรงนี้นะครับ มีเปลี่ยนแกนล้อสวิงเนี่ยมีแกน swing arm มีเปลี่ยนใหม่ด้วย นะ แล้วก็มาตรงนี้เป็นโช้คครับ โช้ค ความสูงอยู่ที่ประมาณ สามหนึ่งศูนย์ โดยประมาณนะฮะ แล้วก็เป็นของ วาย เอส ตัวสปริงดำ นะ แล้วก็เป็นกระปุกทอง strut ทองนะ มีไล่น็อต นะครับ แล้วก็ขยับมาตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ย มือลิงของหนุ่ยเรซซิ่ง ขาดามเบรกขาสายเบรกเนี่ยเป็นของหนุ่ยเรซซิ่งทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวสปริงนะกันซับเสียงด้วยนะ ตัวพลาสติกตรงนี้นะฮะ แล้วก็มือลิงตรงนี้ ข้างหลังก็เป็นล้อ Excel เหมือนกันนะ เป็นยางลายไฟ นะครับ เป็นยางลายไฟนี้เป็นของ ไอ อาร์ ซี หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แล้วก็ก้านหลังสแตนเลสหมดทองเหมือนกันนะ มีไลท์บูทนะ ไลท์บูทนะมีแกนล้อ นะครับ แล้วก็ข้างล่างนี่ก็ไล่น็อตทุกตัวนะ น็อตเลสทุกตัวนะครับ ฝั่งนี้มาดูครับ นี่ฮะ เปลี่ยนโซ่สเตอร์ใหม่นะ แต่เป็นแท้ ดี ไอ ดี นะครับ คันนี้จะใส่บังโซ่ swing arm เปลี่ยนใหม่ของหนุ่ยเรซซิ่งโปรเจกต์ นี่นะ มีเป็นตัวท็อปเป็นกันช้ำอย่างดีเลยนี่โช้คตัวนี้เข้าทรงสวยมากไอ้นี้จะใส่ เราจะใส่ตัวนี้นะ ใส่บังโซ่เข้าไปนะครับ เลยไม่ได้ใส่ โซ่ชุบโซ่อะไรเนี่ย แกนล้อนี่นะตัวนี้ แกน swing arm แล้วก็มีเปลี่ยนขาตั้งข้างเนี่ยเป็นตัวสแตนเลสแท้ นะฮะสปริงเนี่ยเป็นไทเท แล้วก็ น็อต น็อตขาตั้งข้างนี่โดยรวมก็น่าจะประมาณนี้ แล้วก็นี้เปลี่ยนเบาะเป็นเบาะเป็นทรงเดิม เป็นทรงเดิมแต่ว่า ไล่ลายใหม่นะลายเรียบๆอย่างนี้เลยโดยประมาณนี้นะคันนี้ก็น่าจะหมดไปที่ประมาณ ก็หลายตังค์อยู่นะตัวเลขแต่บางชิ้นเนี่ยลูกค้าซื้อมานะครับใครที่มีเวฟร้อยสิบแล้วอยากจะแต่งแนว clean clean สะอาดสะอาดตามงบตามที่เราชอบเนี่ยก็สามารถ มาที่ร้านได้ หรือว่าจะซื้อของมาแล้วมาคิดค่าแรงอย่างเดียวก็ได้นะครับก็ฝากเวฟร้อยสิบไอคันนี้ไว้ด้วยแล้วกัน เดี๋ยวมาตามดูติดตามรับชมรีวิวคันหน้าต่อแล้วกัน ผมช่างไฟสลานะครับสวัสดีครับ เอฟ วาย อะไรแต่งสวัสดีครับ